เอาล่ะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะ วันนี้คุณอยู่กับผมในเกม Sea Battle ทู นะครับผมต้องสำเนียงฝรั่งนิดนึงนะครับผม ก็เป็นเกมเรือรบนะครับ ที่ใช้การจิ้มตารางสุ่มเอานะครับ ว่าเรือจะอยู่ตรงไหนนะครับ อาจจะงงใช่ไหมฮะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ จะมีหลายโหมดนะครับ เกมนี้นะครับ พอ ก็ขอเล่นกับบอทก่อนแล้วกันนะครับผม เล่นโหมด Easy นะครับ แล้วก็ Classic Mode กันเลยนะครับผม อ่านะครับ กติกาของเกมนี้นะครับ ก็คือเราต้องจัดเรือนะครับ จัดกลยุทธ์เรือนะครับ อ่า จัดยังไงก็ได้นะครับ มันไม่เกี่ยวกับการรบนะครับ การรบของเกมนี้ก็คือ เอ่อ ให้เราใช้นิ้วจิ้มนะครับ ไปตามตารางที่มันมีให้ในช่องนะครับ ถ้าจิ้มโดนเรือ เรือก็จะโดนโจมตีแค่นั้นเองนะครับ เราต้องวางเรือยังไงก็ได้นะครับ ไม่ให้คู่ต่อสู้รู้ว่าเรือเราวางอยู่ตรงไหนนะครับผม อ่า นะครับ แล้วก็ อ่า ต้องโจมตีตามตามความยาวของเรือนะครับ ถ้าเรือยาวสองตารางบล็อกก็ต้องโจมตีสองครั้งนะครับ ให้มันโดนทั้งสอง ตารางบล็อก งงไหม <laughs> นะครับ ผมยังงงเลยผมพูดอะไรไปเนี่ยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ขอจัดทีมก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า เราสามารถหมุนเรือของเราได้นะครับ อ่า เพื่อ ใช้วางแผนที่ดีนะครับ ส่วนแผนของผมตอนนี้ก็คือ ผมจะวางเรือไว้ริมๆนะครับ วางเรือไว้ริมๆนะครับ วางไว้ทำไมนะ นะครับ เพราะว่าศัตรูจะ ส่วนใหญ่จะโจมตีไปที่ตรงกลางนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะวางไว้ริมๆนะครับ ให้มันหาไม่เจอ อ่า มาดูกันนะครับ gameplay จะเป็นไง อ่า นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ศัตรูก็จะ เอ่อ จัดทีมมาตามเราเลยนะครับ ผมไม่ได้จัดมาตามเราหรอกนะครับ แต่จัดมา แบบนั้นแหละนะครับ เราก็ต้องสุ่มช่องนะครับ อ่า จะล็อกเป้าหมายนะครับ แล้วก็เราต้องมาหาเลือกนะครับ ว่าเรือศัตรูนั้นจะอยู่ช่องไหนนะครับ โอเคนะครับ ผมต้องขอสุ่มนะครับ โดยใช้ดวงอ่านะครับ ผมคิดว่ามันต้องอยู่ช่องนี้ <laughs> โอ้โห อยู่ไหนเนี่ย ต้องหาช่องที่เรืออยู่ครับ อุ๊บ โดนด้วย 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 อ่า ตรงนี้ นะครับ แล้วเราก็ต้อง เอ่อ หาความยาวของเรือนะครับ บางทีเรือนี้อาจจะยาวกี่ตารางบล็อกไม่รู้นะครับ โอเค เอาเป็นว่าต้องหาว่ามันวางไว้แนวตั้งหรือแนวนอนนะครับ ผมคิดว่าเรือเขาวางไว้แนวตั้งนะครับ อ่า ใช่ด้วยนะครับ โอเค ช่องนี้อาจจะไม่ใช่อ่ะ <laughs> อุ้ย เรือเราโดนแล้วครับ เรือเราโดน อื้อหือ โดนแล้วครับ โอ้โห นะครับ ถ้าโจมตีครบ ตารางบล็อกที่เรือมีนะครับ เรือก็จะถูกทำลายนะครับ โอเค ช่องนี้แหละ อืม นั่นแหละ โอเคนะครับ ช่องนี้มีไหม ไม่มีนะครับผม อ่า ผมจะไล่จาก มุมๆนะครับ ไล่จากมุมไปเลยนะครับ อืม เราไม่รีบครับ เออ นะครับ อ่า ก็จะมีบอกนะครับว่าเราโจมตีตารางบล็อกไหนไปแล้วบ้างนะครับ โอเคนะครับ ปุ้ง ไม่มีเลย <laughs> อุ้ย โดนแล้วเรือ โดนแล้วเรือ อ่า นะครับ ผมคิดว่ามันเสียเวลานะ โอ้โห ถ้ามีรถผ่านก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค ผมต้องมาสุ่มหาเรือแล้ว <laughs> นะครับ มาไล่ทีละช่องมันไม่ไหว อื้อ ตรงนี้มีไหม ไม่มีนะครับ โอ้โห ตรงนั้น เออ ตรงไหนมี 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 ตรงนี้มีไหม ไม่มี โอ้โห เรือเราโดน พังแล้ว พังแล้ว ตรงนี้อ่ะ มีไหม ไม่มี โอ้โห ไม่มีเรือสักลำให้ยิงเลย อ่า เราต้องมาสุ่มครับ อ่า อยู่ตรงนี้ ไม่มีนะครับ อื้อหือ มีไหมเนี่ย ไม่มี อุ้ย มันโดนเรือเราแล้วครับ ว้า ยิงมั่วนะจ๊ะ โอเคนะครับ การวางเรือในแนวตั้งแนวนอนก็มีผลต่อการค้นหาเรือของศัตรูด้วยนะครับ อ่าครับ อืม อุ้ย มันโดนเรือเราแล้ว อุ้ย พังแล้ว โอ้โห เออ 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 เรือมันอยู่ไหนเนี่ย ขอสัก ขอสักลำหนึ่ง ตรงนี้ ไม่มี โอ้โห ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว เราเรือไปซ่อนไว้ไหนเนี่ย <laughs> เอาตรงนี้มีไหม ไม่มีครับ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ตรงเนี้ย อ้าว โดนครับ พัง พัง มีเรือหนึ่งตารางบล็อกด้วยนะครับ จะค้นหายากนะครับ แต่ว่าจะทำลายง่าย โอ้ย โดนอีกแล้ว ตรงนี้หรือเปล่า หรือตรงนี้ นะครับ เราต้องมาคิดแล้วแหละว่ามันจะวางเรือไว้แนวตั้งหรือแนวนอนนะครับ โอเค อืม นี่เอากันนะครับ อึ๊บ <laughs> โอเค วางไว้ตรงนี้ อ่า พัง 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 แล้วมันอยู่ตรงนี้หรืออยู่ตรงนี้เนี่ย อ่ะ ผมคิดว่ามันอยู่ตรงนี้ อ่า ตรงนี้ ตรงนี้ครับ เออ นั่นแหละ เรียบร้อย พัง เออ ตรงนี้ นะครับ โอ้ ลืมบอกไปเลยนะครับ ถ้าเราโจมตีโดนเรือศัตรูนะครับ เราก็จะสามารถโจมตีได้ต่อเนื่องนะครับ โอเค เออ มันจะวางเรือไว้ไหนอีกเนี่ย มีพื้นที่แค่นี้เอง ตรงนี้ อืม ไม่มี <laughs> ไม่มี โอเค ดูเหมือนกลยุทธ์วางเรือไว้ริมริมจะได้ผลนะครับ ศัตรูไม่รู้ว่าเราวางไว้ริมนะครับ <laughs> โจมตีไปเถอะ ตรงกลางไม่โดนหรอก โอเค นะครับ อ่าฮะ อึ๊บ ไม่โดนอีกแล้ว โอ้โห โดนเรือครับ เรือเรา พัง ลำนั้นอะพังแน่ๆ <laughs> ไม่ เรือแม่ของเรา นะครับ โอ้โห อืม ไม่โดนอีกแล้ว โอ้โห พัง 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 ยายายา โอ้โห โอ้โห แพ้ไม่ได้ แพ้ไม่ได้ โอเค นะครับ เราต้องหาสักช่องนึงที่มีเรือ อ่า นั่นไง โอเค ทีนี้มันจะวางไว้ในแนวตั้งหรือแนวนอน อืม จบสักที จบสักที แนวนี้ใช่ไหม อ่า อันนี้เรือแม่นะครับ อืม พัง โอ้โห ช่องนั้น ดีเลยครับ เปิดแมปได้เยอะเลยเวลาทำลายเรือได้ลำหนึ่งนะครับผม อืม ไม่โดนโอ้ยโอ้ยโอ้ยอืมพัง โอเคอยู่ตรงนี้ใช่ไหมยอมรับ <laughs> ไม่ได้อยู่อะ ตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้อ่า โอเคครับมันเหลือช่องไม่มากแล้วโอ้โหไม่โดนไม่โดน อ่าตรงนี้ อึ๊บ ไม่โดนอีกแล้วโอ้โหเรือเราเรือเราเหลือกี่ลำเนี่ยหนึ่งสองสาม สี่เหลือสี่ลำไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ยครับ อืมพังโอเคอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ไม่อยู่ <laughs> โอ้โหตรงนี้แหละเป้งเรียบร้อยนะครับโอเคนะครับเหลือช่องน้อยแล้วตรงนี้มีไหม ไม่น่าไปสุ่มเลย <laughs> โอ้ยเออตรงไหนดี อ่าสาธุขอให้ช่องนี้มีนะครับอืมโดนอีก โอเคนะครับมันเหลือช่องอยู่น้อยแล้วเพราะฉะนั้น ตรงนี้แล้วกัน ไม่มี โอ้โอ้โอ้ อืม ไม่มีโอ้โหพัง อย่าอย่า เรือเรือน้อยวิกฤตอืมเอาโดนอีก โอเคนะมันอยู่แนวตั้งหรืออยู่แนวนอนอยู่แนวนอนนั่นแหละเยี่ย นะครับสบายแล้วนะครับเหลือช่อง <laughs> ตรงนี้มีไหมโดนนะครับผมอ่า ชิวๆอย่างนี้อืมพัง <laughs> มันเหลือช่องเดียว โอ้โหชนะครับโอ้โหสุดยอดมากนะครับโอ้โห โอเคนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับใครอยากเล่นเกมนี้ก็ไปหาโหลดมาเล่นได้นะครับสนุกดีนะครับเล่นกับเพื่อนยิ่งสนุกเข้าไปใหญ่นะครับ โอเคนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับนอนหลับฝันดี see you again นะครับ